พี่ปวดหลังมากเป็นกระดูกทับเส้น ซึ่งต้องผ่าอย่างเดียว ปวดตั้งแต่หลังร้าวลงขา ซึ่งชาขามากแล้วก็ปวดทรมานมาก ใครบอกไหนดีพี่ทานมาทุกชนิดแพงแค่ไหนพี่ก็ทานก็ไม่หายขึ้นบันไดจะปวดทรมานมาก คิดว่าพี่คงจะพิการแล้วล่ะยังไงพี่จะไม่ผ่าไม่ผ่าแต่ว่าก็ไม่รู้จะหายาที่ไหนดี ลองมา2กล่องซองที่ 3 อาการปวดหายเลยเพราะพี่ทานไปแค่2กล่อง2กล่องนี่ตอนนี้อาการพี่ดีขึ้นเดินเหมือนคนปกติทั่วไปไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว ตัวนี้ซึ่งเป็นผงบอกว่ามันจะแรงกว่าที่เป็นอย่างเม็ดเพราะอาการพี่น่ะมันเป็นอาการที่ปวดมากเขาบอกว่าให้กินอย่างผงก่อน ไม่มีรสชาติอะไรที่กินแบบทรมานเลย ทานได้ง่ายมากทานหลังอาหารชงใส่น้ำดื่ม ไม่มีรสขมไม่อะไรทานง่ายมากค่ะ
มีอาการเข่าเวลาลุกเวลาเดินเหินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะดังกุบกับกุบกับพอมากินดีบูนตรงนี้ดีมากเลยค่ะ
ปวดเอวหายปวดแล้ว
หายปวดแล้วค่ะ
มีการแต่ก่อนเคยปวดเอวร้าวลงขาแสบร้อนหมดเส้นตึงตอนนี้หลังทานดีบูนนะคะตอนนี้เป็นไงคะเข่าตึงหาย
ใช่ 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 ตอนนี้เข่าตึงหายซองที่3ดีขึ้นเยอะเลย
ซองที่3
ลุกง่ายเดินง่ายแล้วก็หายปวดนะเข่าตึงตอนนี้นะ
ค่ะ จ้ะ
งอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยลองงอไหนต้องให้คุณแม่ลองงอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่
นี่ไง เนี่ย โอ้แต่เป็นเมื่อก่อนนี้ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ
อ๋อต้องยกต้องช่วยมา
<laughs>
ใน1ซองนะคะสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะจะดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย 100% สั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดีแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะวันนี้บุ๊กต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ